สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น วิธีการใช้สถานีชาร์จของ EleXA นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในปั๊ม PT จังหวัดนครนายกนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงครับ ผมลืมเอาโทรศัพท์ลงมา ตู้ของแบรนด์นี้เขาจะเป็นระบบตัดผ่านบัตรเครดิตครับ เราก็ โหลดแอปมาให้เรียบร้อย แล้วก็ผูกบัตรเครดิตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แอปเขาก็จะเป็นแอปนี้นะครับ นี่นะ เรากดเปิดเข้าไปครับ ภาพ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ตำแหน่งมันไม่อัปเดตตามผมนะ เรากดเลือก ไปดูกันว่าทำยังไงครับ ผมก็ยังไม่เคยนะผมขอไปอ่านก่อน ก่อนอื่นเราก็มาเปิดฝาชาร์จล้อก่อนนะครับ ตามป้ายที่เขาบอกอ่ะ ใครจะชาร์จก็มาดูเองครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เปิดแอป EleXA นะครับ แล้วก็กดปุ่ม QR code นะฮะ ก็คือตรงนี้นะฮะ เราเข้าแอปเข้ามาแล้วเนี่ย นะเรากดปุ่ม QR code ตรงนี้นะฮะ ครับ แล้วก็ สแกน QR code ที่ตำแหน่งหัวชาร์จนะครับกรณีนี้ผมจะใช้หัวที่หนึ่งนะฮะ เราก็สแกนเข้าไป นี่ เราก็สแกนฮะ อันนี้ผมใช้งานครั้งแรกเลยนะ นี่ครับ เห็นไหม อ้าวหลุดฮะ หลุดการเชื่อมต่อนะฮะ เฟลมากนะฮะ สแกนที่เครื่องนะฮะ <coughs> ให้กรอกเลขบัตรประชาชนนะครับ <coughs> แล้วก็กดยืนยันนะฮะกดเราสแกนได้ก็สแกนนะ อ๋อ โอ้โหอันนี้ต้องสแกนบัตรประชาชนก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับผมหยิบก่อนนะ เรื่องมาก ผมใช้ตู้นี้ครั้งแรกนะฮะ ก็เลย ค่อนข้างอันนี้หน่อย โทษทีครับเดี๋ยวหลบรถเขาก่อนนะ หลบรถเขาก่อน ก็เมื่อกี้ทั้ง สแกนบัตรประชาชนแล้วก็สแกนหน้าด้วยนะฮะ ใช้งานครั้งแรกนะ เดี๋ยวเราสแกน QR code ใหม่นะฮะ นี่มันขึ้นว่ากรุณาเสียบหัวใจ แล้วก็ดึงหัวใจไปเสียบที่รถนะฮะ สแกนหัวไหนดึงหัวนั้นมานะ แล้วก็กดดำเนินการต่อครับ แล้วผมจะเอาแค่ 80% ก็แล้วกันนะครับมันจะแจ้งเตือนตอนเรา 80% ผมไม่เอาเยอะหรอกเดี๋ยว เหมือนเดิมครับผมยังไม่ดับเครื่องนะ เดี๋ยวพอมันเริ่มชาร์จผมค่อยดับแต่วันนี้ผมไม่ดับหรอกผมมีแมวในรถนะฮะ รอมันเชื่อมต่อแป๊บนึงนะฮะ ตู้นี้125กิโลวัตต์นะฮะ ได้ยินเสียงมาแล้วครับ ตอนนี้รถเริ่มชาร์จแล้วนะฮะ เริ่มชาร์จแล้ว แต่เปอร์เซ็นต์ยังไม่ขึ้นนะ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ที่เริ่มชาร์จนะฮะ ตอนนี้เครื่อง กำลังปล่อยนะฮะกระแสไฟเดี๋ยวดูกันว่าจะได้ถึง80กิโลวัตต์ไหมเพราะรถผมมันรับได้แค่80นะฮะ ตอนนี้กำลังค่อยๆไหลไฟมานะฮะ โอ้นี่ครับ มาดูที่แอปรถนี่ไฟ เข้าอยู่ที่74กิโลวัตต์ใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ แป๊บเดียว6บาทแล้วฮะ เข้าเร็วมากจริงๆฮะ ยังไม่ถึง80มามัน แต่ก็เยอะเยอะกว่านะเยอะกว่าที่อื่นอยู่นะครับถึงจะเป็นตัว125แต่รถผมก็รับได้แค่80นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนชาร์จเสร็จกันอีกทีนะครับ ครับผมและตอนนี้รถผมก็ชาร์จได้ประมาณ 80% แล้วนะครับผมว่าจะพอแค่นี้ครับเดี๋ยวรีบกลับบ้านก่อนเราก็กลับมาเข้าแอปของมันนะครับ เดี๋ยวเรามากด เสร็จสิ้นการชาร์จกันเลยนะฮะ กดปั้งเข้ามายืนยันการหยุดชาร์จนะฮะแล้วกดยืนยัน จะได้ยินเสียงเครื่องตัดนะครับ หยุดชาร์จไฟ เขาบอกว่ากรุณาถอดหัวชาร์จออกแล้วเก็บคืนเข้าที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ไปดึงหัวชาร์จออกนะครับ นี่ครับกรุณาถอดสายชาร์จ เขาไม่มีตัวเก็บสายนะครับ แล้วเราก็ปิดฝารถเรา อย่าลืมสำคัญอย่าลืมปิดฝารถเรานะครับ ก็ กดดำเนินการต่อครับเราเก็บหัวชาร์จเข้าที่แล้วกดดำเนินการต่อนะฮะ เขาก็จะสรุปรายการมาให้ครับ เราก็เลือกบัตรจ่ายทีหลังนะฮะ หรือจะจ่าย QR code ก็ได้นะฮะ อันนี้ผมผูกบัตรเครดิตไว้ก็เอาบัตรเครดิตนะฮะ ยืนยันนะฮะ รหัสไม่มานะ ภายใน5 นาทีเขาบอกรหัส OTP one time password นะฮะ ผ่านบัตรเครดิต มันนานจังทำไมต้องภายใน5 นาที1 นาทีไม่ได้เหรอ วันนี้ก็ เมื่อกี้ก็ชาร์จไฟไป90 บาทนะฮะ หน่วยค่อนข้าง ราคา สูงกว่า ทั่วไปนิดหน่อยเพราะว่าเขาไม่มี off-peak นะฮะเขาขายราคาเดียว รหัสมาแล้ว เปิดเลยครับพี่เปิดเลยครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย เสร็จสิ้นครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ